สวัสดีครับเกษตรทุนน้อยนะครับ วันนี้มาแกงเห็ดละโงกกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับบ้านๆล้างเห็ดให้เรียบร้อยนะครับตำพริกใส่ลงไปในหม้อนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ผงชูรสนิดนึงนะครับ แล้วแต่ตามชอบนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ให้มีความเค็ม นะครับ แล้วแต่ตามชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่พริกน้ำพริกแกงเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพื่อให้น้ำมันมีความเข้มข้นมีความหอมมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ แล้วแต่ตามชอบไม่ต้องตวงนะครับ ใส่แล้วแต่เราจะชอบนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป1ถ้วยนะครับ น้ำเปล่าไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะเนี่ย เวลาเราต้มเนี่ยน้ำในเห็ดมันก็จะออกมาอีกนะครับทำให้น้ำมันเยอะเกินไปไม่เข้มข้นนะครับ โอเค แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็นำไปตั้ง เตาแก๊สหรือว่าเป็นเตาถ่านก็ได้นะครับ เราจะไม่ต้มนานนะครับ เราจะต้มอพอเดือดเนี่ย ประมาณ 5 นาทีก็พอนะครับ ไม่งั้นเห็ดมันจะเละเกินไปนะครับ ทำให้มันดูไม่อร่อยนะครับ จุดเตาแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งลงไปนะครับ นะครับ เปิดแก๊สจุดไฟนะครับ ต้มแป๊บเดียวนะครับนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ ดูครับสีสันสวยงามนะครับ แล้วลองชิมแล้วก็ปรุงรสดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ยอด ใบพริก ลงไปนะครับ พร้อมกับใบโหระพานะครับ แล้วแต่ตามชอบนะครับ แล้วก็ลองชิมดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็คนนิดหน่อยแล้วก็ ตั้งไว้ประมาณ 5 นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เกษตรทุนน้อยด้วยนะครับ ครับวันนี้ สวัสดีครับ